เดี๋ยว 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 บ่ได้ ข้าม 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 ข้ามก่อน ข้ามก่อน
เช็คทดสอบ พี่น้องยับไปเล่นยุคคางเต้นผุนเด้อมันจังบ่อันตราย <laughs> เอาใส่เหรอ คุมพลังข่อยไปใส่ เอาอยู่นี่บ่ครับ เอาอยู่นี่ก็เอาอยู่นี่เฮ้า <laughs> ครับผม เอาพี่น้อง30 นาทีสุดท้าย เอาพี่โซโล่ไปใส่เนาะ อาจารย์แค้นคุยเสียง
คือว่าคือเสียวแถววะ น่าสิคามไปพุ่นเนาะ เอาไปเดินหน่อยหมอลำไหม อ๋อได้อยู่มันแกล้งดี
ขอเสียงคนบ่มีแฟนแน่เร็ว ขามมาพี่เด้อขามมาพี่เด้อ พี่น้องอย่าขามฟังไปเด้อรถสิเหยียบบักเหนียวเด้อ เอาซอยซอยผู้สาวซ้ำน้อยฟังซอย ฟังซอยผู้สาวซ้ำไงฟังซอย เพิ่นว่านกแต่แต่ นกแต่แต่บินข้ามป้าบักมี่ นกแต่แต่บินข้ามป้าบักมี่ คันพูดไรอย่าถือสีหลังกองเงาเด้อ ผมจำว่ามักมวนปนีมาแต่เมื่อวันสักไข่นะ เอาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเออทีมงานบ่กินเหล้ากินเบียร์ครับผมทีมงานกินเหล้ากินเบียร์แต่มือมีงาน <laughs> เผอิญมีงานซูมือแล้วได้กินซูมือซะด้วยนะ รับผู้ไทยเชลอ เออ เฮ้ยนะบ่ เออ เอาอาจารย์โคกเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเฮา นี่ยังเขา <laughs> เสียบไฟได้เฮาเมื่อมาบแค่บาทกันนะ เออ พอสิพินิวย้อนเจ้านี่ละ เออฟ้อนซื่อๆ ทีมงานอาจารย์ดนตรีสุกคนจับได้บาได้จกได้ครับผมแต่ว่าจะหยิกใครหำเด้อ
30 นาที30 นาที
เอาโดยเฉพาะอาจารย์มือเบสครับวันนี้มาแบบสดๆกันแล้วกัน โอ้ อันมือแรกกับมือเบสกับสิไปเล่นกีตาร์อยู่ทั้งหมอลำซิ่งเนี่ยนี่ จำหน้าไม่รวดนี่ เอาสู้อันมือนี่ ขอบคุณทีมงาน อีสานบันเทิงกันแล้วกันทีมงานไลฟ์สดทุกผู้ทุกคนเด้อ ป้าดพี่น้องมื้อนี้ยูทูบเบอร์20คนช่องมื้อนี้ ผู้ใดอยากเห็นแต่ของเขาไปเบิ่งเด้อ โอ้กินเราอยู่หัวไหนเนาะมาเมากับหมู่เนี่ย อาจารย์ไทยสู้เพลงครับฟังเพลงใดขอกันกับว่าเพลงละ100 200กับว่าไป อาจารย์ไทยแน่นอนเด้อเถ่าเด้อคอยเล่นในเจ้าแน่นอนมื้อนี้
ว่าเห็นไหมไหววันน่ะ ถ้าอยากใส่เครื่องเสียงเห็นในวันบ่
เนี่ยเงี้ยหวานเสียนึงนะ แล้วเนาะนั่นก็แล้ว
ปรากฏเห็นในวัน
ครับ30 นาทีช่วงสุดท้ายครับผม เป็นการลอง
ตัว
ส่งท้ายพี่น้องบ้าน
ช่วงรัก
โพ
มีคนบอกอะไรที่เจ็บบอกมันครับพี่น้อง
ร้อยเอ็ดเด้อครับ
ฮักหน่อยเจ็บหน่อย
เจริญความเศร้า
ฮักหลายเจ็บหลาย
เพจอีสานบันเทิงช่อง YouTube อีสานบันเทิงพาม่วนกับอีสานบันเทิงนะครับ แอดมินผู้เดียวกันเด้อ3ช่อง ฝากไว้ครับกดไลค์
จะไปแน่นอนครับผม
กดไลค์กดแชร์เด้อ
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ไป ฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่คุมบ่จมเอียง ระหว่างทาง ไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ไปฟ้าที่ฝัน เอาไว้ คงบ่เป็นอาย สิพา น้องยา โอ้ครับส่งเสียงหน่อยเร็ว สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า ให้โชคชะตา ได้อยู่บนดิน น้ำตากะล้นฝนกะลิน หรือเพื่อนได้ยิน ก็เลย บอกเขา นั่งเศร้าเหมือนคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนผู้ ไปโลดดลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียนทาง มาส่งจะไว้สำนีละ ไป ฟ้า ให้เขาหา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมไม่ยัง ระหว่างทาง ไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝัน เอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพา น้องยา มาส่งเจ้าไว้สำนีละ ไป ฟ้า ให้เขาพา ย บ่เครียดบ่คมบ่จมหยัง ระหว่างทางไอ้มีความสุข หลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝัน เอาไว้ คงบ่เป็นอาย สิพา น้องยา มาส่งเจ้าไว้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนา สมหวังที่ปลายฟ้า ครับผมคำสั่งจากเจ้าภาพเด้อให้เศร้าก่อนมาสั่น
เพิ่นจักสิ
ครับผมคำสั่งจากเจ้าภาพผม
เพิ่นสินั่นพระสวดพระเพิ่นนั่น
ขออภัยพี่น้องนั่นก็แล้วกันครับ
นี่สิหันหน้าลงไปพุ่น หันหน้าไปทางพุ่นก็ได้อยู่เด้ เพราะดังก็สิบ่ดังหลายลงหลายมันสิออกหน้าเด้
ดาวติ๊กต็อกด้วยนี่ แต่จำเจ้าได้อยู่ บุญบังไฟหนองพอกนะ อย่าลืมนะนี่
ตะลิตนอยู่
เรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพแน่กันแล้วกันครับผม <laughs> เอาจังไหนเนาะให้พักหรือให้เช่า
เมียน
โอ้ยเบิ้งรถเบิ้งรถครับผมครับไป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 
ได้ครับผมเอาขออนุญาตซ้อมมีแห้งหำจัก10 นาทีก็แล้วกันพี่น้องจักเล่นต่อ ครับผม10 นาทีเนาะไอ้เนาะ <laughs> 10 นาทีกินเบียร์ถ่าเขา นมลงไม้ตั้งแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่ออะไรหยด จะเป็นเปล่าไปใส่เนาะ เมียโทษน้ำมันบ่ <laughs> แต่ว่าแล้ววะ ครับพี่น้องครับ เสื้อ เสื้อ ไข่เดียว เพื่อนในพักอยู่พอจังฟังเด้อพัก10 นาทีครับผม จัดให้แน่นอนครับผม เอาจังไดเพื่อนบอกให้เช่าก่อน ครับผม พัก10 นาทีจังเล่นต่อ ครับผม100ได้พ่อนั่น <laughs>
ครับผม ครับ โอเคงาน